เมื่อแสงแดดมรณะสาดเข้ามา หญิงสาวกับเพื่อนร่วมทางสองคน รีบวิ่งเข้าไปหลบใต้เงาหินทันที แต่แดดก็ร้อนเกินต้าน เงาหินค่อยๆ หดเล็กลง ชายแก่ตัดสินใจผลักผู้ร่วมทางคนหนึ่งออกไปด้านนอก ทิ้งเธอให้นอนกลางแดดที่ร้อนระอุราวกับไฟนรก ไม่นานร่างของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังแห้งเหี่ยว ใบหน้าหดแฟบอย่างน่าตกใจ หญิงสาวได้แต่เบิกตากว้างมองภาพตรงหน้า นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่กี่วินาทีต่อมาร่างนั้นยุบหดเหลือเพียงเศษผิวหนังบางเบา จากนั้นพวกเขารอจนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก่อนที่จะค่อยๆ ออกมาจากเงาหิน และเดินไปม้วนร่างที่เหี่ยวแห้งขึ้นมาอย่างทนุถนอม และยกร่างนั้นให้เธอพลางพูดว่าเราจะเติมน้ำให้เขาเมื่อยุคแห่งความมั่นคงมาถึง ให้เป็นปริศนาแก่หญิงสาว แล้วเขาก็ออกเดินทางทิ้งหญิงสาวไว้กับภารกิจสุดท้าย และแล้วเธอก็พบคำตอบนั่นคือแหล่งน้ำชุบชีวิต ทันทีที่ร่างเหี่ยวๆแตะน้ำแขนและขาก็ค่อยๆพองขึ้น ผิวหนังกลับมาเปล่งปลั่ง และในพริบตาเพื่อนร่วมทางของเธอก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วมีเพื่อนๆคนไหนกลัวแสงแดดบ้างฮะ